On the road โดยถิรพร เนาถิ่นสุข ช่วง Weekly News
สวัสดีท่านผู้ฟังพบกับรายการ On the Road นะครับทุกวันเสาร์ตั้งแต่บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ผมน้าต๋ามธีรพร เนตรสุขดำเนินรายการนะครับจัดรายการทาง FM 105 Smile Thailand นะครับท่านผู้ฟังก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีมาหลายปีแล้วล่ะนะครับขอใช้หมายเลขนี้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะโทรเข้ามาถามปัญหาในรายการนะครับช่วงจัดรายการก็คือ 02 641 5390 ถึง 1แต่ถ้าเกิดวันธรรมดานะครับวันธรรมดานะครับ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มโทรเข้ามือถือผมเลยครับ 0816844814 หรือจะ add friend กันก็ได้ถามคำถามมาในไลน์กันก็ได้นะครับหรือในแฟนเพจของผมนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเก่านะครับน้าตั๋ม On the Road ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการนะครับบางอย่างอาจจะตอบใน ตรงที่ถามไปเรียบร้อยแล้วแต่ขออนุญาตจะนำมาตอบในรายการอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะมีปัญหาในทิศทางเดียวกันนอกเหนือจากเราจะฟังทางวิทยุแล้วนะครับสำหรับอย่างนี้ท่านที่อาจจะอยู่ไกลอยู่เชียงใหม่ไปชมการแข่งขันอะไรนะครับเพจโตโยต้านะครับเพจกันอยู่ที่สนาม700 ปีนะครับหรือว่าอยู่ที่สนามช้างนะครับเพจก็จะเป็น Retro Festival อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเพจที่บุรีรัมย์ก็สามารถที่จะฟังทางช่องทางออนไลน์กันก็ได้นะครับที่ Facebook น้าต๋ำ On the Road นะครับหรือว่าถ้าเผื่อจะเป็นที่ก็ครับที่ Facebook FM 105 Smile Thailand แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นYouTube นะครับก็จะเป็นที่ @105 Smile Thailand แต่ถ้าเผื่อติดภารกิจหรือฟังกันไม่ทันจริงๆนะครับก็เข้าไปที่ Facebook แฟนที่เป็นYouTube นะครับ Podcast น้าต๋ำ On the Road แล้วก็รถเก่าอย่าลืมล่ะนะครับน้าต๋ำ On the Road นั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็น Facebook Fanpage พบกับรถเก่ารุ่นต่างๆนะครับที่ทยอยนำมาให้ท่านได้รู้จักกันนะครับล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับก็รู้จะเป็น Ford Festiva นะครับเจนแรกอย่าจำชื่อผิดนะครับ Festiva นะครับกับ Fiesta รถขนาดเดียวกันแต่นะครับมันคนละยุคกันนะครับผมเอาละครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันก่อนข่าวแรกเลยก็แล้วกันนะครับ <coughs> ทางบริษัท Mercedes-Benz AG นะครับได้แต่งตั้งมิสเตอร์คายอูเว่ทีลัมแบร์นะครับดำรงตำแหน่งรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดและการขายของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับแทนมิสเตอร์ เบียนกุนทราวส์นะครับซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับโดยมิสเตอร์คายอูเว่เริ่มต้นอาชีพนะครับตั้งแต่ปี 2546 ก็ 20 ปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับที่ Smart นะครับเ Smart GmbH นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับของMercedes-Benz นั่นแหละนะครับเราก็รู้จักกันดีรถ Smart นี่เป็นรถคันเล็กๆนะครับ city car ใช้งานคล่องตัวกันนะครับในฝ่ายบริหารการตลาดนะครับรับผิดชอบกลุ่มประเทศในยุโรปทั้งสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมันนะครับเคยทำงานให้กับเดมเลอร์ไครสเลอร์นะครับอยู่ที่เมืองสตุตการ์ทที่เยอรมนีนะครับโดยมีหน้าที่วิเคราะห์ผลและประเมินแผนการตลาดนะครับในประเทศอังกฤษเวลาผ่านไปหลายปีนะครับเคก็จนกระทั่งในปี 2557 ย้ายมาปฏิบัติงานอยู่ที่ปักกิ่งที่เมืองจีนนะครับในตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเคก็เวลาผ่านไป 20 ปีแล้วนะครับก็ มาดำรงตำแหน่งนะครับในตอนนี้ก็อย่างที่ว่านะครับดูแลนะครับการวางแผนด้านการตลาดการขายและพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาเครือข่ายในหลายๆประเทศแล้วเนี่ยนะครับมาในคราวนี้รองประธานฝ่ายการตลาดและการขายของ Mercedes ประเทศไทยก็ถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมต่างๆในอนาคตร่วมไปกับการรักษาความเป็นผู้นำตลาดรถหรูในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับก็ขอต้อนรับกันกับมิสเตอร์คายอูเว่นะครับที่มาปฏิบัติงานกันอยู่ในเมืองไทยนะครับผมส่วนอันนี้ <coughs> มาถึงสื่อสองล้อมั่งนะครับ Triumph Motor Thai Motorcycle นะครับ Thailand และสื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าวเปิดบูธครับอันนี้ในงาน Motor Expo ใน Motor Expo เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจะเริ่มต้นรอบสื่อมวลชนในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็สำหรับเขต Public นะครับทั่วไปก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 30 ซึ่งเป็นวัน Charity นะครับหรือรายได้การกุศล ไปจนถึงวันที่เริ่มงานจริงๆก็คือ 1 จนถึง 11 ธันวาคมใครที่อยากจะดูรถใหม่นะครับรถไฟฟ้ารถใหม่ไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นไฮบริด ICE อะไรต่างๆไปชมกันในงานได้เลยนะครับก็ในงานนี้เนี่ยนะครับมีเปิดตัวรถเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมอเตอร์ไซค์ <coughs> เขาก็มาบอกบ้างนะครับว่าแฟร์มอเตอร์ไซค์ไทยแลนด์นะครับเปิดบูธกันนะครับเจอสื่อมวลชนนะครับมีกองทัพบิ๊กไบค์นะครับจะมาสะกดทุกสายตาในวันที่ 29 นั่นละนะครับตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายโมงนะครับที่บูธไทรอัม G13 อาคาร Challenger Hall 2 Impact เมืองทองธานีนะครับอยู่ในงานกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไม่พลาดต้องแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงอยู่ตรงนั้นกันหลายคนนะครับส่วนก่อนจะถึงงานก็จะมีงานนี้ <coughs> เวสป้าครับเรารู้จักกันดีนี่นะครับก็จะมีแลมเบรตต้ามีเวสป้านี่แหละที่ตั้งแต่สมัยหลายสิบปีก่อนหน้านี้นะครับเวสป้าก็ยังคงยืนนะครับจะยืน เป็นหนึ่งใน 2-3 ยี่ห้อนะครับของอิตาลีที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเวสป้าจะอยู่หัวแถวด้วยซ้ำไปเขาก็เชิญชวนนะครับสาวกทั้งหลายนะครับคือ เวสปิดี้นะครับเคมาร่วมสนุกกับ Music Festival ส่งท้ายปีก่อนสนามจริงนะครับ กับ Viva La Vespa Festival and Caravan 2024 นะครับโดยในคราวนี้เนี่ยนะครับ Vespa ก็ถือได้ว่าเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมนะครับที่ ชาว Vespisti นะครับเจนทุก generation รู้จักกันเป็นอย่างดีเขาบอกเคเดินทางมาร่วมกันนะในคราวนี้เนี่ยนะครับทั้งตัวจิ๊ดรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับมาร่วมสนุกกันกับประสบการณ์ใหม่นะครับในรูปแบบ Music Festival ส่งท้ายปีนะครับให้ปักหมุดไปพร้อมกันใครใกล้ที่ไหนหรือสะดวกไปงานไหนก็รวมตัวกันเจอกันได้เลยนะครับแล้วมาจอยความสนุกกันมาเริ่มต้นกันงานนี้เลยนะครับ Vespa X อีสานนะครับอีสานเนี่ยละนะครับ Music Festival Thailand นะครับ ที่ขอนแก่น 24 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ Vespa ล่องเลบีชนะครับเคก็ Festival Live Festival นะครับเราบอกว่าในคราวนี้ที่หาดไดมอนด์บีชชะอำนะครับวันที่ 2 และ 3 ธันวาคม แล้วก็เวสป้าหาดใหญ่ไซด์วอล์กนะครับอันนี้สุดฮิตเลยของชาวหาดใหญ่นะครับวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมที่หาดใหญ่สงขลาเวสป้าวันเดอร์ฟรุตนะครับอันนี้ก็ ชมดนตรีศิลปะธรรมชาติ 14-18 ธันวาคมนะครับ ที่สยามคันทรีคลับพัทยานะครับแล้วก็ยังมีอีกรายการหนึ่งก็คือเวสป้า พาราดิโซนะครับอันนี้ก็งานศิลปะงานอาร์ตต่างๆนะครับก็พบกับแขกเชิญพิเศษนี่แหละครับลีโอพุทธอันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณด้าเผ่าพงเทพเทพหัสดิน ณ อยุธยานะครับแล้วก็เรย์แมคโดนัลล์นี่ยิ่งคุ้นกันใหญ่เลยนะครับแต่ในสนามไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งก็เคยลงแข่งกันมาแล้วนะครับและกิจกรรมต่างๆที่ร่วมกันเจอกันมากมายเลยทีเดียวนะครับเขาบอกในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับที่ 123 แคมป์ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็นู่นเลยข้ามไปปีใหม่ยังมีอีกนะครับเอาเป็นว่าเรามารู้ข่าวมันแข่งกันก่อนกันแล้วกันนะเรียกได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมมีงานอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวส่วนทางด้านมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่อีกอันหนึ่งนะครับเป็นรถ ให้รางวัลนะในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปด้วยนะครับนั่นคือบริษัททริเลียนมอเตอร์ไทยแลนด์นะครับผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์แบรนด์อัลฟาโวลันติสนะครับก็สร้างสรรค์นะครับยนตกรรม2ล้อภายใต้แนวคิด Inventing the Future นะครับสะท้อนความตั้งใจในการสร้างสรรค์ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยระดับพรีเมียมสู่ตลาดรถจักรยานยนต์ในเมืองไทยแล้วก็ในโอกาสที่ครบรอบ1ปีนะครับฉลองครบรอบ1ปีของแบรนด์นี้นะครับก็ เปิดตัวนะ Horizon 150 นะครับ Color of Urbanista นะครับด้วยสีนะครับเขาบอก Nostalgia Blue นะครับสีฟ้าใหม่สไตล์คนเมืองนะครับเขาบอกว่าเคตามแบบฉบับโมเดิร์นคลาสสิกนั่นแหละนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับในตัวรถมากมายชุดตะแกรงหน้าระบายความร้อนด้านหน้าพร้อมโลโก้อัลฟานะครับวอลันติสามมิตินะครับด้านท้ายทรง teardrop shape นะครับ สไตล์คลาสสิกสปอร์ตแล้วก็มีมาตรวัด2สไตล์ครบทุกฟังก์ชันช่องเสียบ USB 2 ช่องให้มาด้วย ตัวรถหนัก 118 กิโลกรัมเครื่อง 150 ซีซีถังน้ำมันขนาดใหญ่ 68 ลิตรดิสเบรกล้อหน้าล้อหลังนะครับเรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับก็เปิดให้เห็นตัวจริงกันแล้วนะครับในงาน Prestige Collection 2023 ที่โซน B นะครับตรงข้าม H&M นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวตั้งแต่วันลอตเตอรี่ออกนะครับวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับไปพบตัวจริงกันได้นะครับเคกับ Horizon 150 นะครับครบทุกสีสันเลยทีเดียวนะในตรงนี้เนี่ยนะครับในราคา 72,900 บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับตั้งไปจนถึงปลายปี 31 ธันวาคมนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อจักรยานยนต์ Alpha Volantis นะครับรับไปเลย voucher มูลค่าส่วนลด 10,000 บาทแล้วก็ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปีพร้อมค่าจดทะเบียนและพรบนะครับสนใจนะครับไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับยังมีเวลาจนถึง 22 พฤศจิกายนแล้วก็ไปในงาน Motor Expo ด้วยกันละกันนะครับส่วนอีซูซุครับ <coughs> ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษและสภาอุตสาหกรรมร่วมจัดโครงการลดฝุ่น PM 2.5 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ผู้ใช้รถเก่าเข้าศูนย์ตรวจเช็คฟรีรับส่วนลดสูงสุด 50% นะครับกลุ่มตรีเพชรโดยคุณวิชัยศรีนันทพัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดร่วมกับกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจัดโครงการดูแลรถเก่าเพื่ออากาศสดใสต่อเนื่องในปีที่ 4 เชิญชวนลูกค้านำรถอีซูซุ ที่มีอายุเกินกว่า 15 ปีเข้าศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุเพื่อตรวจเช็ครถและยังเป็นการตอบสนองนโยบายภาครัฐในการบรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ก็มาจากภาคการขนส่งนั่นแหละนะครับ สำหรับรถที่ใช้มายาวนานและขาดการบำรุงรักษาก็นำรถเข้าไปได้ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมครับเริ่มต้น1ธันวาคมจนถึง29พฤศจิกายนจนถึงที่9พฤศจิกายน29กุมภาพันธ์นะครับ2567ก็3เดือนเต็มนะครับตรวจเช็คสภาพรถนะครับฟรีสำหรับรถปิกอัพรถอเนกประสงค์30รายการนะครับรถบรรทุก2ตันขึ้นไป50รายการส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่สำหรับการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยมลพิษลดสูงสุด 50% แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับก็มีเปลี่ยนไส้กรองไส้ กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเบนซินนะครับอย่าลืมล่ะนะครับเข้าไปได้นะครับเข้าไปรับบริการตั้งแต่ที่1ธันวาคมจนถึง29กุมภาพันธ์นะครับ สนใจนะครับสอบถามกันได้ที่สายด่วนนะครับลูกค้าสัมพันธ์02 118 0777นะครับหรือเข้าไปที่ LINE มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับอีซูซุไทยนะครับผมเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดเขาละนะครับส่วนวันที่27นะครับในตรงนี้พฤศจิกายนก่อนเปิดงานมอเตอร์เอ็กซ์โป2วันนะครับฉางอันนะครับฉางอันออโตโมบิลนะครับเชิญสื่อมวลชนเข้าร่วมการแถลงข่าวเปิดตัวแบรนด์นะครับรถยนต์นะครับฉางอัน Southeast Asia ภายใต้แนวคิด Touch the Future นะครับก็จะมี ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับก้าวสำคัญของฉางอันในแผนการขยายตลาดนะครับ First Asian Plan นะครับพร้อมกับรับฟังวิสัยทัศน์ยานยนต์แห่งอนาคตฉางอันออโตโมบิลนะครับ ที่อะไรหลายๆตั้งใจแบ่งปันแก่ลูกค้าทั่วโลกนะครับก็ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับชั้น G ห้องฮอลล์ 1นะครับเกก็วันที่ 27 พฤศจิกายนตั้งแต่ตอนบ่าย 3 จนถึง 4 โมงครึ่งนะครับลงทะเบียนกันหน้างานนั่นแหละเขาบอกตั้งแต่ตอนเที่ยงกันละกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของฉางอันนะครับฉางอันก็โอเคมาลงทุนเปิดโรงงานนะครับในบ้านเราแล้วนะครับ ส่วนอันอื่นมีอะไรล่ะมาถึง 21 ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับเป็นการแถลงข่าวครับของสมาคมรถราแห่งประเทศไทยร่วมกับโรงแรมดุสิตธานีนะครับหอการค้าเพชรบุรีนะครับเทศบาลเมืองชะอำนะครับเทศบาลเมืองหัวหินและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานหัวหิน Vintage Car Parade ครั้งที่ 21 นะครับ แนวคิดต่างกันแค่เวลานะครับผมอันนี้ก็วันที่ 15-17 ธันวาคมหลังจากงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับโดยจะมีรถโบราณรถคลาสสิกนะครับที่หาชมได้ยากเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 50 คันแถลงข่าวออนไลน์กันนะครับหัวหิน Vintage Car Parade ครั้งที่ 21 นะครับวันที่ 21 พฤศจิกายนตั้งแต่เวลาตอนบ่าย 2 จนถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง www.facebook.com/ นะครับ Vintage Car Club ครับผมต่องานเขานะครับ15ถึง17นะตรงนั้นส่วนงาน Motor Expo นะครับเก็พลาดกันไม่ได้นะครับครั้งที่40เข้าไปแล้วนะครับก็มีรางวัลต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อรถชิงรถซื้อบัตรชิงรถและอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับในสปอร์ตก็แจ้งให้ไว้ไปเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ผมว่าเยอะเลยทีเดียวละนะครับดังนั้นเคก็ พลาดกันไม่ได้บัตร100 บาทนะครับเคก็สามารถที่จะชิงรางวัลชิงรถด้วยซื้อของเองก็ชิงรถซื้อรถก็ยังชิงรถอีกแน่นะดังนั้นเคก็ไปยังงานกันนี้นะครับก็ตั้งแต่วันที่ไปว่ารอบสื่อมวลชนไม่ต้องพูดถึงละ29นะในตรงนั้นรอบcharity นะครับเขตการกุศลก็วันที่30รอบขายบัตรจริงๆนี่แหละนะครับ1จนถึง11ธันวาคมนี้11วันเต็มๆตั้งแต่ตอน 10 โมงเช้าไม่ใช่ 10 โมงเช้าเที่ยงจนถึง 4 ทุ่มสำหรับวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดนะครับวันหยุดราชการและวันเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่ตอน 11 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มครับผม อย่างนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์กันอีกนิดหนึ่งนะครับของทาง เกรทวอลนะครับเคเกรทวอลนะครับเคก็เชิญสื่อมวลชนมาเข้าร่วมงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU นะครับว่าด้วยความร่วมมือด้านการ ให้คำปรึกษาวิเคราะห์วางแผนและสนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และ ยานยนต์พลังงานใหม่เพื่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับกับการท่องเที่ยวประเทศไทยหรือททท.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้ยานยนต์พลังงานใหม่สำหรับกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ส่วนตัวในเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตอกย้ำความพยายามอย่างต่อเนื่องของบริษัทในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าของไทยหรือ XEV Leader ที่พร้อมร่วมมือกับ พันธมิตรทุกภาคส่วนพร้อมทั้งขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านของประเทศไทยสู่การเป็นสังคมยานยนต์ไฟฟ้าตามนโยบายภาครัฐและเติบโตเคียงข้างสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับโดยจะมี สื่อมวลชนนะครับได้ร่วมสัมภาษณ์นะครับตัวแทนผู้บริหารจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวประเทศไทยและ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับร่วมกับ เกี่ยวกับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยยานยนต์ไฟฟ้าตลอด1ปีที่ผ่านมาและในอนาคตนะครับที่จัดกันต่อไปโดยมีการแถลงข่าวในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับที่ GWM Experience Center ศูนย์การค้าไอคอนสยามตั้งแต่ตอน 10 โมงเช้าไปจนถึงตอนเที่ยงนะครับส่วนอีกงานหนึ่งนะครับพอเสร็จตรงนั้นแล้วก็ต้องรีบบึ่งมาที่หลักสี่เลยทีเดียวนะครับก็สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับจัดกิจกรรมนะครับในครั้งนี้ก็ มอบรางวัล Car of the Year นะครับซึ่งปกติแล้วจะมีเฉพาะรถยนต์ร่วมอย่างเดียวก็คือรถยนต์ ICE Hybrid นะครับมาในคราวนี้นอกเหนือจากรถยนต์ดังกล่าวที่ว่าแล้วก็จะมีรถไฟฟ้าอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับโดยได้คัดเลือกกันนะครับจาก10 กว่ารุ่นนะครับที่มีตามกฎกติกาไปนะครับเหลือ6รุ่นนะครับแล้วก็นำไปทดสอบกันที่ ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติหรือ ATTRIC นะครับเขตที่สนามชัยเขตที่8ริ้วกันมาแล้วนะครับโดยเก็บคะแนนโดยได้ลงคะแนนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะมาประกาศผลกันในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับที่เดอะฮอลล์แบงคอกนะครับซอยวิภาวดีรังสิต 64 หลายๆท่านนะครับเขตสื่อมวลชนก็แน่นอนไปอยู่แล้วแล้วก็ผู้บริหารต่างๆก็คงจะต้องไปเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเป็นช่วง Test on Air มาในคราวนี้นะครับมาถึง รถที่เพิ่งเรียกได้ว่าอะไรล่ะเคที่เพิ่ง เป็นกระแสนะครับเป็นกระแสว่าอุ้ยหน้าตามันดูดีจังราคาเท่าไหร่นะครับก็ต้องใจเย็นๆรอสักนิดหนึ่งนะครับเขาให้ข้อมูลกันมาก่อนผมเอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขับรถจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงกับ Ora 07 เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆในตัวรถเดี๋ยวมาฟังกันในช่วง Test on Air ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ช่วง Weekly News On the Road โดยถิรพร เนาถิ่นสุข ช่วงเปิดสายตอบสด
ครับเริ่มเปิดสายตอบสดมาแล้วนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่จะใช้ในรายการครับ 026415390 ที่ 1 026415390 ที่ 1 แต่ก่อนที่จะตอบปัญหานะครับเคมีสกู๊ปพิเศษนะครับจากทาง Ford นะครับให้ท่านได้รับฟังกันนิดหนึ่งแล้วกันเพื่อสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Ford นะครับ Ford ตอกย้ำนะครับคุณภาพโดยใช้เครื่องสแกนชั้นสูงควบคุมมาตรฐานการผลิตรถกระบะ Ford Ranger นะครับโดยทาง Ford Motor Company เนี่ยนะครับเผยถึงเทคโนโลยีการผลิตอันทันล้ำทันสมัยที่รับประกันความแม่นยำของการประกอบชิ้นส่วนของรถยนต์ถึง 99.97% เพื่อให้ได้รถยนต์ที่มีคุณภาพสูง ชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์เนี่ยนะครับจะถูกสแกนโดยเครื่อง Scan Box นะครับหรือ Scan Box 3D นะครับ3มิติ ซึ่งทำงานรวดเร็วกว่าวิธีการวัดแบบดั้งเดิมซึ่งถึง 80% โดยสามารถสแกนตรวจสอบและรายงานผลนะครับได้ครบวงจรเพียงแค่กดปุ่มเดียวแสงสีฟ้าของเครื่อง Scan Box ช่วยให้รถฟอร์ดทุกคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกอบจากโรงงาน Ford Thailand Manufacturing FTA นะครับหรือโรงงานซิลเวอร์สตันที่แอฟริกาใต้นะในตรงนั้นเป็นไปตามมาตรฐานด้านคุณภาพการผลิตที่เข้มงวดของทางเรานะครับโดยมิสเตอร์แอนดรูว์ฟรอมโฮสนะครับหัวหน้าวิศวกรฝ่ายงานขึ้นรูปและตัวถังนะครับประจำกลุ่มตลาดนานาชาติของฟอร์ดกล่าวไว้ว่านะครับ ยานกรนวาลซึ่งเป็นผู้วิศวกรผู้รับหน้าที่ดูแลโรงงานขึ้นรูปและผลิตแผงประตูสำหรับ Ford Ranger แล้ว Generation ใหม่หรือ New Gen Ranger ที่โรงงาน Silverstone แอฟริกาใต้กล่าวว่าตรงกำหนดเป้าหมายความแม่นยำของการประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดของ Ford Ranger Generation ใหม่ New Gen Ranger นี่แหละไว้ที่ 99.97% นะครับและเครื่องมือนะครับอย่างเครื่องสแกนแสงสีฟ้าของเราเนี่ยช่วยให้ชิ้นส่วนรถนะครับได้มาตรฐานดังนั้นไม่ว่าจะประกอบจากโรงงาน FTA ที่บ้านเรานะครับหรือว่าที่แอฟริกาใต้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ได้มาตรฐานนะครับที่ส่งขายไปทั่วโลกนะครับได้กว่าถึง180ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ เดียวกันทั่วโลกดังนั้นใครที่ใช้ Ford Ranger นะครับใน New Gen Ranger ใหม่เนี่ยนะครับมั่นใจได้ว่านะครับการประกอบนะครับไม่พลาดเลยทีเดียวละนะครับโดยเฉพาะยิ่งเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีอยู่สำหรับแรงน้อยๆใช้งานบ้านๆนะครับก็170เข้าไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรหรือ 2,000 ซีซีนะครับเทอร์โบเดียว170แรงม้าเครื่องยนต์เทอร์โบคู่หรือ bi-turbo 2,000 ซีซีเหมือนกันนะครับแกก็จะมีแรงม้ากันอยู่กันที่เท่าไหร่ละ210แรงม้านะครับใครที่ได้ขับแล้วรับรองติดอกติดใจไปตามๆกันนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับสัปดาห์หน้าผมก็จะนำรถรุ่นหนึ่งนะครับมาทดสอบเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ New Gen Ranger Wildtrak นะครับมีอะไรที่น่าสนใจในช่วงทดสอบนั้นนะครับผมจะมารายงานให้ทราบกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ แล้วครับเชิญสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสามารถที่จะกริ้งกลางกันเข้ามาได้ในรายการนะครับมีแฟนฝากถามกันไว้ก่อนเลยนะครับในตรงนี้ฟอร์ดเหมือนกันนะครับแต่เป็นย้อนยุคกลับไปในยุค 80 อ้าวโอเคได้ครับ 80 มีอะไรล่ะอ๋อที่ผมเพิ่งเขียนละสินะครับนั่นก็คือ Aspire ครับ Ford Aspire นะครับจะเป็นรถ เป็น Aspire เป็นอะไรนะครับจะเป็น นี่เลย Festiva Aspire นั่นเป็น generation ที่2ของ Festiva generation ที่1เนี่ยนะครับนั่นก็คือ Festiva นะครับอย่าจำชื่อผิดนะครับ Festiva กับ Fiesta คนละอันกัน Festiva เนี่ยนะครับเป็นรถที่เผ่าพันธุ์การกำเนิดเนี่ยนะครับอยู่ทางเอเชียมีโรงงานอยู่กันที่โตโยโกเงียวที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็โรงงานเกียร์นั่นเองแหละครับเกียร์เกาหลีนะครับในตรงนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังย้อนหลังมานิดนึงก็แล้วกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับมาสด้ากับเกียร์ก็มีความผูกพันกันอยู่พอสมควรคำว่ามาสด้าก็เป็นเมืองเคผู้ผลิตนะนะก็ทราบกันอยู่แต่ในขณะที่เครถพวงมาลัยซ้ายเนี่ยนะครับเคแหมทางเกาหลีเขาก็อยากผลิตรถกระบะเหมือนกันก็เลยนะครับมีเอี่ยวกันอยู่กับทางมาสด้านะครับก็เลยไปผลิตรถพวงมาลัยซ้ายออกมานั่นก็คือกระบะเล็กนะครับที่เราเห็นกันอยู่กระบะ 1,000 ซีซี 1,200 1,400 นี่แหละนะครับในบ้านเราก็เคยเอามาขายแต่ไม่ได้ใช้ชื่อเกียร์เฉยๆใช้ชื่อว่าเกียร์มาสเตอร์เป็นรถพวงมาลัยซ้ายดังนั้นเคเอาเข้ามาขายเนี่ยนะครับในราคาที่ถูกกว่ามาสด้าหน้าตาเหมือนมาสด้าแต่เป็นพวงมาลัยซ้ายราคาถูกกว่ากันประมาณสัก10,000 กว่าบาทในยุคนี้เนี่ยนะครับเคยุคประมาณสักยุค70ปลาย 70นะครับในตรงนั้นดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นรถพวงมาลัยซ้ายทีนี้นะครับเกียร์เขาก็มีความผูกพันกันอยู่มาสด้านะอย่างหนึ่งและประกอบกับในยุค 80 ต้นๆนะครับมาสด้ากับฟอร์ดก็มีเอี่ยวกันอยู่อีกนะครับแหมมัน บนไปบนมานะในตรงนั้นนะครับมาสด้ากับฟอร์ดมีเอี่ยวกันอยู่ดังนั้นเนี่ยนะครับในกลุ่มนี้ทั้งฟอร์ดทั้งมาสด้าทั้งเกียร์ก็เลยใช้ body นะครับเครื่องยนต์ต่างๆเดียวกันนะครับมาสด้ากับฟอร์ดในตอนแรกเราก็คงจะจำกันได้กับฟอร์ดเลเซอร์มาสด้า323ที่เป็นขับล้อหน้ารุ่นแรกนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเคก็เราก็คงจะมาคุ้นกันในตอนท้ายนี่นิดหนึ่งตรงที่ว่าเกียร์เนี่ยนะครับบน body เนี่ย gen 1นะครับของเฟสติว่าเนี่ยนะครับส่งไปขายในอังกฤษนะครับในชื่อเกียร์ Pride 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 ที่แปลว่าความภูมิใจนั่นแหละนะครับส่วนถ้าเผื่อขายในญี่ปุ่นก็จะเป็น Mazda 121นะครับมีวงเล็บนิดนึงว่า Renew นะครับเพราะว่าเขียนถ้าเผื่อชื่อ121เนี่ยนะครับลองไป search หาดูมันจะกลายเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับของ Mazda ที่เป็นรถในสปอร์ตคูเป้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นรถรุ่นเล็กนะในตรงนี้นะครับต้องมีชื่อวงเล็บไว้นิดนึง Renew นะครับ Autozam นะครับอันนั้นก็จะเป็นรถขนาดเล็กนะครับเครื่องยนต์ก็มีไล่กันมา 1,100 1,300 1,300 กว่าๆในตัวที่มาขายในบ้านเราเนี่ย 1,300 กว่าแรงม้าอยู่64แรงม้านะครับ single cam 8 วาล์วธรรมดาแต่ว่าถ้าเผื่อตัวที่เป็นรุ่น GT รุ่นสปอร์ตหน่อยนะครับเป็นเครื่อง 1,200 ไปปลายนะครับ290นะในตรงนั้นเนี่ย มีแรงม้าอยู่แถวแถว88แรงม้าก็วิ่งได้สนุกแล้วล่ะนะครับก็ในตอนนี้ท้องตลาดเนี่ยนะครับยังมีคนเล่นกันอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีคนเล่นเพียงแต่ว่าในตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับเกี่ยววัสดุต่างๆที่ใช้ในการทำเอาง่ายๆว่าบริษัทประเทศที่เพิ่งผลิตรถนะครับหลากหลายประเทศหลายประเทศกันแล้วกันอยู่ตรงนั้นนะครับ เวลาทำรถมาในยุคแรกๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆก็พึ่งพาของต้นตำรับเขานะครับในตรงนั้นการผลิตชิ้นส่วนอาจจะยังไม่ได้เต็ม 100% มาตรฐาน 100% ในตรงนั้นนะครับก็อาจจะมีความผิดพลาดบกพร่องบ้างตามสมควรในตรงนั้นดังนั้นเครถที่มาในตอนแรกฝาครอบล้อมันอาจจะบางเป็นจานสังกะสีนะครับเคอะไรนะเคจุ๊บนะครับที่ออกมาจากกระทะล้อนะครับอาจจะทำให้เติมลมยากหน่อยนึงความปราณีตในการประกอบในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆอาจจะไม่มากนักนะครับนั่นเป็นตอนแรกๆก็ตอนหลังมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับมันก็มีการพัฒนาต่างๆมากขึ้นเกียร์นะครับมันก็เลยมีมาพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่พอมาเป็น gen ที่2นะครับอย่างเป็นใช้ชื่อว่า Aspire นะครับก็เข้าท่านะซึ่งพอเป็น Mazda ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันเลยนะอันนั้น Mazda 121นะครับที่เรารู้จักกันในนามของรถอะไรนะรถอาราเร่เห็นไหมครับอันนั้นก็เป็นอีก gen หนึ่งนะครับถัดมาของเขามันก็จะมีภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเอานั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเขียนทำเพื่อถามว่าน่าใช้ไหมในราคาเนี่ยไม่ถึง 50,000 เนี่ยนะครับไม่ถึง 50,000 บาทนะครับสภาพกลางๆนะครับถ้าเกิดสภาพดีอาจจะขึ้นไปถึง6 ถึง 60,000 หรือ 70,000 เครื่อง 1,300 หลายคนก็ไปเปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับเพื่อให้ดูหน้าตาดูดีขึ้นนะครับอย่างน้อยนะครับมันก็ช่วยให้ทรงตัวการทรงตัวและการคำนวณได้ดีนะครับแล้วก็มันยังอยู่ในสไตล์ที่เป็น city car รุ่นเล็กๆนะครับตามเทรนด์น้ำมันราคาน้ำมันแพงนะครับถึงวันนี้น้ำมันจะลดราคาไปอีก60ตังค์ก็เถอะแต่มันก็ยังเกิน34อยู่นะครับดังนั้นคนที่ใช้รถขนาดใหญ่ๆก็อาจจะคิดหนักเหมือนกันนั่นแหละครับมันเลยทำให้รถไฟฟ้านะครับเข้ามาเป็นกระแสว่ามันไม่กินน้ำมันก็ใช่สิครับมันเป็นรถไฟฟ้าไม่กินน้ำมันแต่อย่าลืมนะครับคุณก็ต้องจ่ายค่าไฟเหมือนกันเวลาคุณมาชาร์จที่บ้านแต่มันก็คงไม่มากมายสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับราคาของน้ำมันนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่จะใช้ในรายการครับนั่นก็คือ 026415390 ถึง 1 026415390 ถึง 1นะครับคุณประวิทย์ถามมานิดนึงว่าเคใช้รถอยู่นะครับตอนนี้เป็นรถเก่าไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับเคน้ำมัน ล้น เครื่องมันร้อนโอเคนะครับแล้วก็น้ำทะลักออกมาทาง นะครับฝาหม้อน้ำโอเคครับในตรงนั้นลองไล่ดู2อย่างก่อนนะครับหม้อน้ำตันหรือเปล่านะในตรงนั้นอย่างที่สองถ้าเผื่อตันก็ล้างมันซะนะครับแต่ก็ล้างหม้อน้ำระวังให้ดีก็แล้วกันนะครับไอ้น้ำยาล้างหม้อน้ำเนี่ยมันจะกัดโลหะนะครับไอ้ที่มันเป็นสนิมฟูๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะกัดจนกลายเป็นรูโบน้ำรั่วเลยมากเลยก็ได้นะครับแต่ตรงนั้นลองเช็คดูให้เรียบร้อยก่อนซะก่อนนะตรงนั้นว่าหม้อน้ำมันรั่วด้วยหรือเปล่านะครับดูสังเกตจากอะไรสังเกตจากคราบสนิมนะครับบริเวณตามตะเข็บต่างๆนะครับตรงนั้นก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันส่วนอย่างที่สองถ้าเผื่อมันไม่รั่วพัดลมมันหมุนช้าหรือเปล่าถ้าเผื่อเป็นพัดลมเครื่องนะครับก็เช็คดูสายพาน พัดลมมันตึงมันหย่อนอะไรยังไงถ้าเผื่อเร่งเครื่องไปแล้วมีเสียงนั้น อาจจะเป็นสายพานหย่อนนะครับก็ตั้งสายพานให้ตึงนะครับแต่ตรงนั้นนั่นเป็นเครื่องแบบที่ใช้พัดลมในตัวเครื่องเป็นตัวระบายความร้อนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องขับล้อหน้านะครับเพียงอาจจะใช้เครื่องยนต์วางขวางอยู่นะต้องมีพัดลมไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้าทำงานตามรอบปกติหรือเปล่านะครับตรงนั้นถ้าเผื่อรอบไม่ปกตินะครับรอบมันต่ำไปมันก็คงจะต้องเปลี่ยนพัดลมไฟฟ้านะครับในตรงนั้นหรืออีกอย่างนึงคือฝาหม้อน้ำนะครับสปริงมันล้าหรือเปล่านะครับเน้ำมันมีแรงดันมันก็ดันน้ำออกมาทางฝาหม้อน้ำนั่นเองนะครับเช็คดูนะครับถ้าเผื่อเปลี่ยนฝาหม้อน้ำอันประมาณสัก150ถึง180 บาทนะครับดูนะครับหมายเลขตรงบนฝาหม้อน้ำก็เขียนไว้อะไร 0.7 บาร์หรือเปล่า 0.7 0.9 หรือ 1.1 หรือ 1.3 ดูตามนั้นนะครับแล้วไปซื้อมาเปลี่ยนซะนะครับอย่างน้อยก็จะตัดปัญหาต่างๆออกไปได้บ้างตามสมควรนะครับเคก็คำถามสั้นๆนะครับเคก็ตอบกันในตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเอานะครับเคมีแฟนรายการถามมาอีกนิดนึงนะครับงานเปิดวันที่เท่าไหร่ครับมอเตอร์โชว์งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรอบ charity ก็จ่ายตังค์เข้าซื้อบัตรเข้าไปชมงานนะครับตั้งแต่วันที่29ครับแต่วันที่29เนี่ยเครายได้นะครับที่ซื้อบัตรเนี่ยก็จะไปใช้ในการกุศลถ้าเกิดไปวันที่1นะครับ1ถึง11นะครับธันวาคมนี้นะครับที่ Challenger Impact เมืองทองธานีบัตรผ่านประตู100 บาทครับชิงรางวัล อะไร MG ด้วยนะครับผมก็ไปพบกันในงานผมว่าคงไปกันหลายวันนะครับเพราะมีงานหลากหลายในตรงนั้นนะครับทั้งรถใหม่นะครับทั้งงานมอเตอร์สปอร์ตโอบอยนะครับและอื่นๆอีกหลากหลายนะครับเดินกันหลายรอบขาลากแล้วครับเรื่องปกติแล้วสำหรับงานมอเตอร์เอ็กซ์โปและงานมอเตอร์โชว์ที่จัดกันเป็นประจำนะครับวันนี้เวลาของรายการ On the Road หมดแล้วล่ะขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามฟังรายการของเราพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับในรายการ Sunday On the Road ตั้งแต่บ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับอยู่ไกลนะครับก็ฟังทางช่องทางออนไลน์กันก็ได้นะครับที่ Facebook FM 105 smilethailand หรือที่ YouTube นะครับก็เข้าไปที่ @105 smilethailand ย้อนหลังนะครับถ้าเผื่อไม่ได้ฟังในเวลาจัดรายการก็เข้าไปที่ YouTube Podcast นะต่ำ On the Road อย่าลืมนะครับเคก็ถ้าเผื่อชอบรถเก่านะครับเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook Fanpage นะต่ำ On the Road นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมน้าต๋ำศิลพรในสุขขอบคุณและสวัสดีครับ
ช่วงเปิดสายตอบสด On the road โดยถิรพร เนาถิ่นสุข